เราก็จะมาต่อในส่วนของการจัดการเรียนรู้สังคมศึกษาระดับประถมศึกษาในสาระเศรษฐศาสตร์นะครับสำหรับส่วนนี้ในตอนนี้เนี่ยก็จะพาไปดูในส่วนของเนื้อหาสาระนะครับเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์นะครับ ทีนี้ก็จะใช้ในตัวหนังสือนะครับของสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพวนั่นเองนะครับ ก็ต้องขอบคุณที่ได้ทำ อีบุ๊ก เอาไว้ให้นะครับ ถ้านักศึกษาสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปพิมพ์ใน Google ได้นะครับว่า อีบุ๊ก นะครับเว้นวรรคแล้วก็พวก็ได้นะครับ ตรงนี้ ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ เป็นหน้าของสถาบันคุณภาพ พัฒนาคุณภาพวิชาการนะครับพวนะครับ ข้างล่างก็จะมีในส่วนของ อีบุ๊ก หนังสือเรียนนะครับ ระดับประถมขึ้นมาให้นะครับ ตรงนี้พอเราคลิกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ เราจะได้หน้าหน้าแรกที่มีเรื่องของ อ่าหนังสือต่างๆนะครับ ในระดับประถมศึกษานะครับ ก็สามารถเข้าไป ศึกษาหาความรู้ได้นะครับ เหมาะกับ นักศึกษาระดับประถมศึกษามากๆเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับอ่าเราก็จะมาดูในส่วนของสังคมศึกษาในระดับป หนึ่ง แล้วกันนะครับ วันนี้เป็นยกเคสของป หนึ่ง นะครับ ว่าเราจะสามารถจัดกิจกรรมสำหรับป หนึ่ง ได้อย่างไรนะครับ อ่าเราก็จะมาดูในส่วนของหนังสือนะครับ e e-book ตรงนี้นะครับ e-book ตรงนี้นะครับ เราจะเปิดไปที่ หน้าสารบัญก่อนนะครับ ว่าสารบัญ มีเรื่องของอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะยกตัวอย่างของเศรษฐศาสตร์นะครับ ว่าเขาเรียนรู้เรื่องของอะไร และสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างไรดีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อ่า การใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการอย่างคุ้มค่านั่นเองนะครับ หน้า สามสิบเจ็ด นะครับ และก็เรื่องของการใช้ทรัพยากรในชีวิตประจำวันนะครับ หน้า สี่สิบเก้า แล้วก็เรื่องของการทำงานหน้า ห้าสิบแปด นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองมาดูที่หน้า สามสิบเจ็ด นะครับ หน้า สามสิบเจ็ด หน้านี้นะครับ ทีนี้ในส่วนที่จะเป็นสิ่งที่จะสามารถนำทางให้กับคุณครูได้ในส่วนของ เอ่อเนื้อหาสาระหรือกิจกรรมการสอนเนี่ยก็คือเรื่องของตัวชี้วัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะครับ ตัวชี้วัดของตรงนี้นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของตัวชี้วัดแรกเลยก็คือเรื่องของการระบุสินค้าและบริการที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ แสดงว่าหลังจากที่เด็กป หนึ่ง เรียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรียนเรื่องของเนื้อหาเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยเขาจะต้องระบุสินค้าและบริการที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองนะครับ จากหน่วยแรกเลยก็คือหน่วยเรื่องของการใช้เงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการอย่างคุ้มค่านะครับ ตัวชี้วัดที่สองก็คือนักเรียนต้องสามารถยกตัวอย่างการใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวัน ที่ไม่เกินตัวและเห็นประโยชน์ของการออมนั่นเองนะครับ นะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการหน่วยที่หนึ่งเหมือนกันนะครับการใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการอย่างคุ้มค่าเหมือนกันนะครับแล้วก็ ตัวชี้วัดที่สามคือยกตัวอย่างการใช้ทรัพยากรในชีวิตประจำวันนะครับอย่างประหยัดนั่นเองนะครับแสดงว่าตัวนี้ก็จะอยู่ในส่วนของหน่วยที่สองก็คือการใช้ทรัพยากรในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับส่วน มาตรฐานส สามจุดสอง นะครับก็จะมีหนึ่งตัวชี้วัดก็คือเรื่องของการอธิบายเหตุผลความจำเป็นที่คนต้องทำงานอย่างสุจริตนั่นเองนะครับแสดงว่าเด็กประถมเขาต้องรู้ เนื้อหานะครับรู้เป้าหมายของจุดประสงค์ประมาณนี้นะครับสี่ตัวนะครับอันดับแรกเราจะไปดูเรื่องของระบุสินค้าและบริการที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันให้ได้คำว่าระบุก็แสดงว่าก็ยังเป็นเรื่องของความรู้อยู่ว่าเขาสามารถระบุได้ไหมว่าอันไหนคือสินค้าและบริการที่เขาใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเขานั่นเองนะครับ ตรงนี้เขาก็จะมีเรื่องของผังสาระการเรียนรู้ให้นะครับเราสามารถศึกษาเพื่อเป็นโครงโครงร่างในการที่จะนำไปวางแผนในการสอนได้นั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสาระสำคัญนะครับเป็นเรื่องของการดำรงชีวิตประจำวันเราจะต้องใช้สินค้าและบริการนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะดูว่าเอ่อ นักศึกษาสามารถศึกษาจากตรงนี้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่สามารถเป็นความคิดรวบยอดเป็นสาระสำคัญที่จะทำให้เข้าใจที่ทำให้เด็กเข้าใจได้ในในคลาสนี้นั่นเองนะครับ อ่าเริ่มมาเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องของสินค้าและบริการที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับเขาก็จะพูดถึงความหมายของสินค้าว่าก็คือสิ่งต่างๆที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคแล้วก็เป็นสิ่งของที่ซื้อขายกันแล้วก็มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตด้วยนั่นเองนะครับ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าเป็นอาหารเป็นยารักษาโรคเป็นที่อยู่อาศัยก็คือปัจจัยสี่นั่นเองถูกไหมครับเรื่องของบริการก็คือหมายถึงสิ่งที่สร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้รับบริการเพื่ออำนวยความสะดวกและสนองความต้องการของผู้รับบริการนะครับตรงนี้ก็จะเป็นความหมายเบื้องต้นก่อนให้เด็กได้ทราบนะครับแต่ส่วนเรื่องของการระบุสินค้าและบริการที่ใช้ประโยชน์เนี่ยยังยังไม่ถึงนะครับ รู้ความหมายเรียบร้อยแล้วนะครับเด็กป หนึ่งก็จะไปรู้เรื่องนี้ต่อนะครับ ว่า มีคำถามขึ้นมาว่าเออเพราะเหตุใดล่ะนักเรียนจึงต้องตัดสินใจใช้เงินเพื่อซื้อสินค้าและบริการนะครับซึ่งตรงนี้ อาจคุณครูประถมศึกษาเนี่ยถ้าเด็กไม่เข้าใจอาจจะใช้คำที่ง่ายขึ้นเช่นเพราะเหตุใดนักเรียนจึงตัดสินใจใช้ เงินเพื่อซื้อขนมคะซื้ออ่าข้าวคะนะครับซื้อน้ำคะก็ได้นะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้ สามารถใช้คำที่เหมาะกับวัยของเด็กนะครับก็ได้นะครับแต่อันนี้จะเป็นภาษาวิชาการซึ่งคุณครูสามารถปรับภาษาวิชาการเนี่ยไปใช้ในห้องเรียนให้เหมาะกับเด็กแต่ละวัยได้เลยนะครับตรงนี้ อ่ะทีนี้พอตั้งคำถามแบบนี้ปุ๊บว่าทำไมจะต้องตัดสินใจใช้เงินเพื่อซื้อของล่ะ ใช้เงินเพื่อซื้อขนมล่ะนะครับจากภาพเนี่ยก็คือกำลังซื้อขนมครกถูกไหมครับทำไมจะต้องใช้เงินซื้อขนมครกเออมันเป็น ปัญหาหรือมันเป็นคำถามที่ให้เด็กได้ฉุกคิดครับเด็กป หนึ่งก็จะตอบมาเออเพราะว่าพ่อแม่ให้เงินมาค่ะนะครับตรงนี้คุณครูจะต้องคาดเดาคำตอบของเด็กด้วยว่าเขากำลัง สื่อถึงอะไรอย่างไรบ้างนะครับอ่าตรงเนี้ย เขาก็จะพูดถึงเรื่องของความหมายของสินค้าบริการตรงนี้ใช่ไหมครับว่าสินค้าคือสิ่งที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้นะครับแล้วก็เป็นสิ่งของที่ซื้อขายกันมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตคืออาหารเสื้อผ้าที่อยู่อาศัยยารักษาโรคคือปัจจัยสี่นั่นเองเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้ที่บอกนะฮะ อ่าต่อไปคือบริการก็คือสิ่งที่สร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้รับบริการนั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่าก็จะมีอย่างสินค้าเนี่ยก็จะมีสินค้าที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตกับสินค้าที่ทำให้เกิดความสะดวกสบายนะครับสินค้าที่จำเป็นก็คือปัจจัยสี่สินค้าที่สร้างความสะดวกสบายมากขึ้นเช่นพัดลมโทรศัพท์มือถือทีวีวิทยุต่างๆนั่นเองนะครับ ในเรื่องของบริการก็คือการโดยสารรถประจำทางอาจจะถามเด็กก็ได้ว่าเออยกยก ยกเคสขึ้นมายกเคสขึ้นมาก็ได้ว่าเออสมมุติว่านักเรียนเดินทางมาอย่างไรคะใครมารถรับจ้างบ้างมอเตอร์ไซค์รับจ้างบ้างแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับก็จะทำให้เขาเนี่ยได้สามารถ เห็นภาพจริงว่าอะไรคือสินค้าอะไรคือบริการก็ได้นะครับตรงนี้ หัวข้อ หนึ่งจุดสอง ก็จะพูดถึงสินค้าและบริการที่ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับหากนักเรียนสังเกตรอบๆบ้านโรงเรียนเนี่ยจะเห็นร้านค้ามากมายเลยนะครับซึ่งมีทั้งการขายสินค้าและก็การบริการต่างๆโดยทั่วไปนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเด็กยังไม่เข้าใจเรื่องของการบริการยังไม่เข้าใจเรื่องของคำว่าบริการนักเรียนสามารถนักศึกษาสามารถที่จะปรับใช้คำที่เหมาะกับวัยของเขาได้นั่นเองนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าเขาจะระบุได้อย่างไรนะครับตรงนี้เขาก็จะพูดถึงเรื่องเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสินค้าและบริการไปเรื่อยๆนะครับว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันที่ต้องดำรงชีวิตประจำวันต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะ พูดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้คุณครูก็สามารถสรุปประเด็นให้เด็กๆได้นะครับ การให้บริการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆการขายสินค้าประเภทเครื่องเขียนต่างๆนั่นเองนะครับเห็นไหมครับว่าตรงนี้เขาก็จะพูดไปเรื่อยเลยจนกระทั่งมาถึงในส่วนของสินค้าและบริการที่ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองแบ่งออกเป็นสองประเภทนะตรงนี้ เราจะเริ่มเข้าตัวชี้วัดที่หนึ่งแล้วว่านักนักเรียนสามารถระบุสินค้าและบริการที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้แสดงว่าตรงนี้ นักเรียนจะต้องระบุให้ได้ว่าสินค้ามีสองประเภทนะครับประเภทแรกคือสินค้าและบริการที่ได้มาโดยไม่ใช้เงินซื้อนะครับก็คืออะไรบ้าง สินค้าบริการที่ไม่ใช้เงินซื้อก็คือ เช่น สินค้าและบริการที่มีคนอื่นให้มาเช่นแม่ให้ของขวัญแม่ให้ตุ๊กตาหมีนะครับพี่ให้ขนมน้องขึ้นมาตรงนี้เราไม่ได้ซื้อนะแต่มีคนให้เรามานะครับอ่าแต่ส่วนของคนให้มาเนี่ยเขาก็ต้องใช้เงินไปการไปไปซื้อถูกไหมครับแต่เราเนี่ยไม่ต้องซื้อมานั่นเองนะครับต้องทำความเข้าใจกับเด็กด้วยนะครับถ้าเขาไม่เข้าใจบอกว่าอ้าวพี่หนูก็ซื้อมาค่ะแม่หนูก็ซื้อมาค่ะเนี่ยคุณครูก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจนะครับว่าเป็นเพราะเหตุใดอย่างไรแล้วก็อยู่ในบทบาทไหนที่จะเป็นเรื่องของสินค้าและบริการนั่นเองนะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของสิ่งที่ ถ้าหมายถึงตัวเองใช่ไหมว่าถ้าเราไม่ได้ออกเงินซื้อแต่เราได้สินค้านั้นมาก็คือเป็นสินค้าที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อนะครับตรงนี้ อ่าหรืออาจจะได้มาจากการสินค้าบริการที่มี รัฐบาลจัดหามาให้เช่นห้องสมุดประชาชนสามารถเดินเข้าไปได้เลยหรืออาจจะเป็นเรื่องของสวนสาธารณะที่สามารถไปเดินไปวิ่งไปออกกำลังกายตรงนี้ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีไม่เสียตังค์นะครับตรงนี้แล้วก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนสินค้ากันก็ได้ว่าเออ ฉันเอาไก่ไปแลกกับไข่อย่างเงี้ยหรืออาจจะแลกเรื่องของมีอะไรก็เอามาแบ่งปันกันแลกเปลี่ยนกันนะครับหนังสือมาแลกกันนะครับมีนิทานสองเรื่องอีกคนหนึ่งมีเรื่องหนึ่งอีกคนหนึ่งมีเรื่องหนึ่งเอามาแลกอ่านกันนะครับ อย่างเงี้ยก็ได้นะครับตรงนี้ อ่าสอง นะครับเราไปดูสอง สินค้าและบริการที่ได้มาโดยใช้เงินซื้อเห็นไหมครับว่าก็คือเขาก็จะพูดถึงเรื่องของเงินเนี่ยว่าเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าเราจะต้องใช้เงินเนี่ยซื้อเพื่อให้ได้สินค้าอะไรมาบ้างนะครับอ่าก็จะเป็นเรื่องของการใช้เงินซื้ออาหารใช้เงินซื้ออุปกรณ์การเรียนต่างๆใช้เงินในการที่จะ เป็นค่ารถอย่างเงี้ยครับทีนี้ก็อาจจะมี ในระหว่างการที่จะพูดถึงส่วนของเนื้อหาเพื่อให้เด็กเข้าใจมากขึ้นก่อนเนี่ยก็จะเป็นการถามตอบเป็นการที่จะให้เด็กได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมก็ได้ว่าเอ้ยเออเมื่อเช้าใช้เงินใครใช้เงินมาแล้วบ้างคะอ่าคนนี้ใช้เงินแล้วใช้เงินอะไรบ้างใช้เงินไปเท่าไหร่คะใช้เงินซื้ออะไรคะนะครับก็เป็นการถามตอบกันก็ได้เอ้ยใครตั้งแต่เช้าใครยังไม่ได้ใช้เงินบ้างเลยนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่าอ่าถ้าคลาสนี้มันอยู่อ่า ถ้านักศึกษาได้สอนหลังจากที่นักเรียนเนี่ยเขารับประทานอาหารกลางวันแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเออบางคนอาจจะใช้เงินแล้วก็ได้ถูกไหมครับซื้อขนมบ้างซื้อน้ำซื้ออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยก็จะเป็นการพูดคุยกันได้นั่นเองนะครับ อ่ะ สามการใช้ประโยชน์จากสินค้าและบริการให้คุ้มค่าเห็นไหมครับว่าการใช้ประโยชน์เนี่ยเกิดจากจะต้องใช้บริการให้คุ้มค่าอย่างไรให้เกิดการประหยัดนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการเรื่องของการดูแลรักษาให้มันสามารถใช้งานได้ยาวนานหรือเป็นเรื่องของการซ่อมแซมสิ่งที่มันเสียหายแล้วกลับมาใช้ใหม่ไม่ไม่ได้ทิ้งไปเลยอย่างเงี้ยครับก็ต้องให้เขารู้จักการใช้ประโยชน์ตรงนี้ซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะออกแบบกิจกรรมได้ว่าตรงนี้การใช้ประโยชน์จากสินค้าบริการที่คุ้มค่าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐศาสตร์ถูกไหมครับว่า เขารู้คุณค่าของสิ่งที่เขากำลังใช้อยู่หรือเปล่า นะครับว่าถ้าของที่มันสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ได้ได้เนี่ยซ่อมแซมได้นะครับก็สามารถที่จะปรับวิธีการเนี่ยให้กลับมาใช้ใหม่นะครับอ่าหรือซ่อมแซมให้มันใช้งานได้ดีอ่ามากขึ้นหรือใช้ประโยชน์ให้ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้ ก็ต้องช่วยเสริมให้กับเขาไปนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวันต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะพูดไปเรื่อยเลย ประโยชน์ของการใช้เงินที่ไม่เกินตัวดีอย่างไรนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ หลังจากนั้นก็จะพูดถึงเรื่องของ ถ้าใช้เงินเกินตัวล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่าถ้าเราไม่เหลือออมเลยไม่เหลือเก็บเลยอย่างเงี้ยว่าเวลามีความจำเป็นจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็จะต้องทำความเข้าใจกับเด็กไปเรื่อยๆนะครับ เรื่องของการออมเงินทำไมต้องต้องออมเงินขึ้นมาล่ะทำไมจะต้องเอ่อมีมีวิธีการออมเงินต่างๆขึ้นมานะครับ ให้เขาเรียนรู้เรื่องของประโยชน์ของการออมต่างๆนะครับ ตรงนี้ อ่าเห็นไหมครับว่าเนี่ยการวางแผนการใช้จ่ายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับเรื่องอของเศรษฐศาสตร์ว่าเขาจะต้องมานั่งทำบัญชีต่างๆ มานั่งวางแผนการเงินก่อนที่จะซื้อสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญแล้วก็จำเป็นกับเด็กๆนะครับโดยเฉพาะเด็กน้อยเนี่ยเราเราพูดเราแนะนำอะไรเขาไปเนี่ยเขาก็จะไปส่งต่อให้กับครอบครัวกับพ่อแม่ของเขานะครับ ให้เขาได้รับทราบนะครับ ก็แสดงว่าจากตรงเนี้ย นั่นหมายความว่าจาก ตัวชี้วัดแรกใช่ไหมครับจุดประสงค์แรกเนี่ยเราสามารถออกแบบกิจกรรมได้เลยว่าอย่างสินค้าและบริการที่เด็กจะต้องระบุให้ได้ในชีวิตประจำวันตรงนี้เนี่ยคุณครูอาจจะออกแบบนะครับในเรื่องของใช้ตรงนี้ก็ได้เป็นตัวเป็นตัวนำใช่ไหมว่าสินค้าและบริการที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย แบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะอย่างไรนะครับ แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมเป็นถ้าทำง่ายๆเลยก็คือเป็นสื่อภาพก็ได้เป็นบัตรภาพเห็นไหมครับว่าบัตรภาพเนี่ยออกมาเป็นตัว สินค้าและบริการนั่นเองนะครับ ให้เขาลองแยกว่าเอออันไหนคือใช้เงินซื้ออันไหนไม่ได้ใช้เงินซื้ออ่าอาจจะเป็นตัวอย่างเคสเป็นบัตรภาพให้ดูบนกระดานก่อนก็ได้ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอ ให้เด็กเขาลองคิดเองนะครับ อาจจะมีใบงานเป็นสองหรือใบกิจกรรมเนี่ยเป็นสองช่องก็ได้นะครับสองคอลัมน์แล้วก็ให้เขาดูว่าอะไรที่ไม่ได้ใช้เงินซื้อมาคะได้อะไรมาบ้าง บางคนอาจจะบอกได้ตุ๊กตาค่ะ ได้ขนมค่ะ ได้เงินจากญาติตายายอะไรพวกนี้ก็ได้ เห็นไหมครับว่าอะไรใช้เงินซื้อบ้างคะ ข้าว ขนม น้ำ อย่างเงี้ยครับ เขาก็จะเขียนขึ้นมานะครับ ถ้าเด็กป หนึ่ง ยังเขียนไม่ได้ ตรงนี้คุณครูจะต้องเสริมให้เขาอาจจะมีสื่ออื่นๆเข้าไปนะครับ ว่าสื่ออื่นๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของอย่างที่บอกว่าอาจจะมีเป็นรูปภาพขึ้นมาก็ได้ว่าตรงนี้หนูจะซื้อไหมคะเออตรงนี้ซื้อหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้ามีเงินอยู่จะซื้ออย่างไรตรงนี้ครับ ก็ให้เขาลองสมมุติก็ได้ หรืออาจจะสมมุติเงินให้เขาก็ได้ว่าถ้าเขามีเงินเท่านี้เขาจะซื้ออะไรบนกระดานบ้างอย่างไร ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ให้เขาระบุให้ได้ หรือถ้าคุณครูยกเคสขึ้นมาให้เขาระบุสินค้าและบริการเนี่ยให้เขาลองเลือกดูเป็นสองช่องก็ได้ว่าอันไหนคือสินค้าที่ซื้อกับไม่ได้ซื้อนะครับอ่าสมมุติว่าอาจจะมีข้อความก็ได้ หรืออาจจะเป็นแผ่นป้ายข้อความนะครับ แผ่นป้ายข้อความเขียนขึ้นมาว่า แม่ให้ของขวัญวันเกิดมานะครับตุ๊กตาหมีวงเล็บแม่ให้ของขวัญวันเกิดอย่างเงี้ย ซื้อหรือไม่ซื้อค่าเนี่ยแล้วก็ให้เขาเอาบัตรภาพนั้นๆเนี่ยหรือเอาคำประโยคนั้นๆไปวาง บนกระดานก็ได้เห็นไหมครับว่าตรงนี้ก็สามารถจัดกิจกรรมให้เชื่อมโยงให้ตอบจุดประสงค์ ตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับว่า ถ้าเรามีจุดประสงค์นำทางเนี่ยเราก็จะออกแบบกิจกรรมให้ให้เหมาะกับเด็กเขานั่นเองนะครับก็จะเห็นว่าตรงนี้ระบุสินค้าเนี่ยเด็กเขาสามารถทำได้ถ้าเราทำใบงานขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะสามารถเขียนสินค้าบริการที่ ใช้เงินซื้อกับไม่ใช้เงินซื้อออกมาก็ได้เห็นไหมครับแล้วก็ถ้าเราทำกิจกรรมเราก็สามารถที่ทำให้เขาเนี่ยนำความรู้ในเรื่องของสินค้าบริการที่ต้องใช้เงินซื้อกับไม่ใช้เงินซื้อเนี่ยออกมาใช่ไหมครับแล้วก็เพื่อใช้ในความรู้เนี่ยตรงนี้ในการทำกิจกรรมตรงนี้ของคุณครูที่เตรียมไว้ให้ว่าเขาจะสามารถแยกแยะจำแนกวิเคราะห์ได้ไหมนะครับว่าตรงนี้เขาควรจะทำอะไรอย่างไรเขาน่าจะไปอยู่ในหมวดใดของการซื้อสินค้าหรือไม่ซื้อสินค้าขึ้นมานั่นเองนะครับในส่วนนี้ก็ลองยกตัวอย่างประมาณนี้ให้ดูนะครับส่วนเรื่องของเศรษฐศาสตร์ก็จะมีอีกหลายเนื้อหาเลยนะครับที่เราสามารถนำไปออกแบบได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะให้เราออกแบบนะครับกิจกรรมเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวนะครับเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับที่ให้ออกแบบเศรษฐศาสตร์แต่ครั้งนี้ Open ให้ Open ให้คือเปิดให้เลยว่าให้ออกแบบแบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเลือกเศรษฐศาสตร์อะไรก็ได้ขึ้นมานะครับแล้วก็เขียนอยู่อ่ะสี่องค์ประกอบนะครับสี่ส่วนนะครับสี่ส่วนก็คือมีชื่อแผนมีมาตรฐานตัวชี้วัดนะครับมีวัตถุประสงค์แล้วก็มีขั้นนำสอนสรุปนั่นเองนะครับยังไม่ต้องไม่ต้องเขียนวัดผลก็ได้เพราะว่าอันนี้เป็นการฝึกฝนนะครับส่วนเรื่องของการวัดผลเนี่ยก็ค่อยไป เสริมแล้วก็แล้วก็ พัฒนาฝึกฝนต่อไปนั่นเองนะครับก็ วันนี้มีสี่ส่วนนะครับแล้วก็ส่งตามลิงก์ Google Form ที่ให้ครั้งที่แล้วเลยแล้วก็เลือกสาระเศรษฐศาสตร์ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับถ้ามีข้ออะไรที่สงสัยหรือสอบถามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ